ตัดกลับมาที่รัฐบาล ยังไม่ได้อธิบายขยายความว่าปีหกเก้าจะเป็นการปรับแก้ยังไง นอกจากไปว่ากันในสภาถูกไหมน้อง
ค่ะ
เพราะถ้ารับหลักการไปเนี่ยก็ไปกรรมาธิการ ชั้นกรรมาธิการเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดสิบสองท่านมั้ง ตัวแทนจากคณะรัฐมนตรีพรรคการเมืองต่างๆแล้วก็ไปตัด อาจแต่ไม่สามารถจะไปคิดโครงการใหม่ หมายความว่าในทางปฏิบัติ พรรคการเมืองฝ่ายค้านก็ต้องการรัฐบาลบอกมาเลยว่า ถ้าตัดได้เท่าไหร่จะไปทำอะไร แม้ที่สุดจะออกมารูปของการตัดแล้วมาอยู่ในงบกลางแต่ก็บอกเป็นคำมั่นสัญญาได้ไหมว่า จะไปทำอะไร นอกเหนือจากเฉพาะหน้าไอ้แสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านของปีหกแปด
ค่ะ
อันนี้ยังไม่มีคำตอบ อาทีนี้ผมจะว่าต่อ ในมุมการเมืองฟังนายกไหม เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีมุมการเมืองเพิ่มเติมเข้ามาเพราะอะไรเหรอเพราะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง อยู่ตรงไหน
คือท่านนายกให้สัมภาษณ์เรื่องที่จะประชุมพิจารณางบประมาณรายจ่ายปี หกเก้า นี่แหละค่ะ
อืม
ท่านนายกบอกคุยกันในที่ประชุมครม.เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรตื่นเต้น
อืม
ก็ทุกอย่างเห็นพ้องต้องกันทุกพรรค
และจังหวะนั้นหันไปใช่ไหม
หันไปทางคุณอนุทินค่ะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
แล้วคุณอนุทินก็ตอบว่า
ทำให้ ครับ เห็นพ้องต้องกันสนับสนุนท่านนายกทุกพรรค
อืม นี่ เมื่อนักข่าวถามว่าอาจมีบางอย่างที่ต้องปรับหรือต้องเปลี่ยน พูดคุยกับพรรครัฐบาลแล้วใช่ไหม นายกบอกว่ามันเป็นกลไกของสภา
แต่เรื่องงบประมาณเราตกลงกันแล้ว หลักการมันเคาะตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่มีอะไร
มีไหมอยากได้ จังหวะที่นักข่าวถามและท่านนายกหันไป แล้วคุณอนุทินบอกว่าครับ
ครม.เห็นชอบในร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบ สองห้าหกเก้า นะคะ ที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจแล้วพิจารณาแล้วนะคะ ก็พร้อมกับเอกสารประกอบงบรวม สามสิบเก้า เล่มค่ะ แล้วก็ขอให้เสนอสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะ โดยที่สภาจะพิจารณาร่างพรบวาระหนึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมถึง สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ โดยที่ร่างพรบดังกล่าวค่ะ เป็นการกำหนดให้ตั้งงบ สองห้าหกเก้า นะคะ จำนวนไม่เกิน สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทค่ะ พรรคร่วมใช่ไหมคะ คุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องของงบประมาณลืมแจ้งเลยนะว่าเออไม่มีไม่มีอะไร เออเรียกว่าอะไร ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะคะ ทุกอย่างเห็นพ้องต้องกัน เห็นด้วยทุกพรรค ออกเป็นกลไกของสภาต่อไปนะ แต่ว่าในเรื่องของงบประมาณเนี่ย เออเราตกลงกันแล้ว แล้วก็เห็น ใช่หลักการมันเคาะตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะ ไม่มีอะไร อืม
นี่ ทีมงานตัดเร็วไปจริงๆนี้ควรจะทำสโลว์ มันจะเห็นเลย เอาเหมือนกับคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพูดคู่ขนานกับนายกเลย สังเกตดูไหม นายกพูดไปเมื่อคุณอนุทินพูดกันไปคู่ขนานเลย พยายามจะบอกว่าเป็นเสียงเดียวกัน อ่าไหนดูอีกทีหนึ่งเถอะตั้งแต่ต้นเลย
ครม.เห็นชอบในร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบสองห้าหกเก้านะคะที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจแล้วพิจารณาแล้วนะคะก็พร้อมกับเอกสารประกอบงบรวมสามสิบเก้าเล่มค่ะแล้วก็ขอให้เสนอสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะโดยที่สภาจะพิจารณาร่างพรบวาระหนึ่งในวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมถึงสามสิบพฤษภาคมสองห้าหกแปดนี้นะคะโดยที่ร่างพรบดังกล่าวค่ะเป็นการกำหนดให้ตั้งงบสองห้าหกเก้านะคะจำนวนไม่เกิน สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทค่ะ พรรคร่วมใช่ไหมคะคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะเรื่องของงบประมาณลืมแจ้งเลยนะว่าเออไม่มีไม่มีอะไรเออเรียกว่าอะไรไม่มีอะไรตื่นเต้นนะคะทุกอย่างเห็นพ้องต้องกัน เห็นด้วยทุกพรรค ออกเป็นกลไกของสภาต่อไปนะแต่ว่าในเรื่องของงบประมาณเนี่ยเออเราตกลงกันแล้วแล้วก็เห็น ใช่หลักการมันเคาะตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะ ไม่มีอะไร
นี่เห็นไหม เออเหมือนกับจะว่าบอกบทก็ไม่เชิงใช่ไหมเพราะนายกก็พูดก่อนแต่ดูเหมือนเป็นลูกคู่ไปเลยเห็นไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหม ขณะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทย ในเวลาต่อมาบอกทุกพรรค ยืนยันพร้อมสนับสนุนนายกรัฐมนตรีแพทองธาร สถานการณ์การเมืองขณะนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย นี่นายกเตรียมจะไปราชการต่างประเทศหนึ่งสัปดาห์นี้จะไปยุโรปน้อง
คุณอนุทินก็เลยเดินไปส่งที่ตึกไทยคู่ฟ้า
เดินไปส่งทีเดียวเห็นไหม
ท่านนายกก็ฝากว่าให้ทำทุกอย่างให้เรียบร้อย
จังหวะนี้นักข่าวก็เลยถามถึงประเด็นคุณไพศาลพืชมงคลได้โพสต์ระบุว่าคุณทักษิณชินวัตร เอ่อ
ชมคุณอนุทิน
ว่า
จริงใจ แล้วก็สนิทสนม
สนิทสนมเป็นพิเศษกับนายกข้อความคุณไพศาลว่ายังไงนะ ไพศาลพืชมงคลน่ะ อาจตะกี้ยังเห็นอยู่เลยนี่ไง
นี่ค่ะ ขอดูนิดนึงนะคะ
พ่อใหญ่แม้วชมอนุทินว่ามีความซื่อตรงมั่นคงต่อการร่วมรัฐบาล ในงานเลี้ยงส่งประธานาธิบดีอินโดนีเซียเมื่อเที่ยงวันนี้ อาคุณไพศาลพืชมงคลระบุว่าพ่อใหญ่แม้วได้พบกับคุณเรด แล้วก็ระบุว่า อาคุณเรดเนี่ยสนิทกับคุณอนุทินมานาน พ่อใหญ่แม้วได้กล่าวชื่นชมนายอนุทินว่าเป็นผู้มีความจริงจังจริงใจ
ในการทำงานร่วมกันในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล
มีความไว้วางใจกัน
ทำให้เกิดความร่วมมือ ทำให้ความร่วมมือระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลมั่นคงราบรื่น
และมีความสนิทสนมไว้วางใจเป็นพิเศษกับน้ำตรีแพทองธารด้วย ในขณะที่ข่าวคราวการคว่ำกฎหมายงบประมาณในการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญนี้
ก็คลี่คลายไปมาก เพราะล่าสุดมีท่าทีจากทั้งพรรคภูมิใจไทย พรรครวมไทยสร้างชาติ และพรรคประชาธิปัตย์ว่าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคพร้อมสนับสนุนร่างกฎหมายงบประมาณของรัฐบาล
อืม
และเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น
แล้วคุณไพศาลก็ปิดท้ายว่า
ซึ่งแน่นอนว่าย่อมทำให้ฝ่ายต่อต้านผิดหวังอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วก็บอกว่ายังไง
พ่อใหญ่แม้วแกไปร่วมงานเลี้ยงส่งท่านประธานาธิบดีอินโดนีเซียก็เพราะแกสนิทสนมกันมานานแล้ว
อืม
และท่านประธานาธิบดีเดินทางมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้ก็เกิดจากการเชิญชวนของพ่อใหญ่แม้วนั่นแหละ
อ่ะประเด็นก็คือนักข่าวมาถามคุณอนุทินไง ว่าพ่อนายกชมนะ ว่ามีความจริงใจซื่อตรง ซื่อตรงต่อการร่วมรัฐบาล คุณอนุทินบอกว่ายังไงน้อง
บอกก็พบคุณทักษิณล่าสุดคือเมื่อ สิบเอ็ด เมษา
โอ้ต้องนานแล้วนะ
ก็ขอบคุณถ้าหากว่าคุณทักษิณพูดแบบนั้นจริงๆบอกเรื่องที่ถามยอมรับว่าเป็นความจริง
เออ แล้วใช้คำขนาดนี้เลย
ทุ่มเทสุดหัวใจ ทุ่มเทสุดหัวใจตั้งใจทำงานกับนายกเพราะท่านตั้งใจทำงานเสียสละ ในฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาล เรื่องงานฝ่ายบริหารผมเต็มที่ไม่มีอะไรซ่อนเร้น
อืม อ้าว ไม่มีเสียง ช่วงนี้โคตรสำคัญเลย ฮะ โอ้ย ช่วงนี้ที่พีคเลยนะ ฮะ <laughs> ไม่ต้องมาแก้ตัวแทน เออ ทีนี้ ให้ เนื้อหาเสียงช่วงนี้พีคเลย โคนที่อยู่ทำเนียบอ่ะใช่ไหม ฮะ เออ เอาไปมีช่วง ซึ่ง ประเด็นที่เกี่ยวกับหัวสว ปฏิเสธไหมว่าเรื่องนี้หัวสวเนี่ยถ้ามีจริง ขณะนี้เป็นเรื่องระหว่างเสื้ออ่ะ พรรคการเมืองสีน้ำเงินกับสีแดง
ค่ะ
เป็นเรื่องการเมืองไหม ระหว่างที่ยืนยันไม่มีปัญหาระหว่างกัน แน่นอนแต่คุณอนุทินก็บอก ใครก็รู้ ว่าเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า คดีหัวสว ท่านผู้ชม คุณอนุทินบอกว่ายังไงไหนดูสิ
คุณอนุทินบอกว่าใครก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องการเมืองคือนักข่าวถาม
อืม
ว่าคุณอนุทินมองว่ามันเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า
อืม
คุณอนุทินก็เลยบอกว่าใครก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องการเมือง
นี่ไงเห็นไหม นี่ ใครนักข่าวถามว่ายังไงนะ อ่าเมื่อถามว่าเป็นเรื่องการเมืองหรือไม่คุณอนุทินหัวเราะก่อนตอบว่า
ใครๆก็เชื่อ
นักข่าวก็คิดเองได้ใครๆก็ประเมินถูก
ใครๆก็ประเมินถูก
เชื่อว่าเป็นเรื่องการเมืองมาต้องนานแล้วใครก็เชื่อว่าเป็นเรื่องการเมือง แต่เรื่องที่ผมไม่เกี่ยว เมื่อถามว่าเป็นเรื่องการเมืองต้องการอะไรจากพรรคภูมิใจไทย
คุณอนุทินบอกก็ไม่เห็นต้องถามเลยคำตอบทุกคนรู้อยู่แล้ว
นั่นเห็นไหม
ถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นประเด็นทางการเมืองจริง เรื่องนี้เหรอ เชื่อมาตั้งนานแล้ว มาถามอะไรตอนนี้ ใครๆก็เชื่อ ผมต้องมีดีอะไรบางอย่างมั้ง เลยต้องมีคนพยายามเจาะยาง มันไปต้องการอะไรจากภูมิใจไทยมันก็ไม่ไม่มีอะไรนะเพราะภูมิใจไทยไม่เกี่ยว คุณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องสวไปอ่านประกาศ ไปอ่านคำสั่งของหัวหน้าพรรคที่มีต่อลูกพรรคกรรมการบริหารพรรครัฐมนตรีของพรรคก่อนว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในการที่จะเอาตัวให้ออกห่างและไม่ไปข้องเกี่ยวกับการเลือกสวลงวันที่สามสิบเมษายนหกเจ็ดมันแสดงว่าตั้งใจที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวมาตั้งแต่ปีมะโวแล้วนะมันอย่าอย่ามายัดเยียดอย่ามา คิด มโนอะไรแล้วก็มามายัดเยียดไอ้ไอ้พวกข้อกล่าวหาต่างๆมาแต่สงสัยถ้าสงสัยถาม เรียกไปถามได้ทุกคนยินดีไปตอบหมดก็ก็ ก็เห็นทุกคนก็ ให้ความร่วมมือดีไม่ใช่เหรอ
ว่าท่านหัวหน้าแอบไปทำอะไรมาหรือเปล่ากับหน้าตา
ก็คงคงไม่เครียดมั้ง แล้วก็ อโหสิกับคนที่คิด
ผู้ชม อย่างที่บอกไป อาจถ้าบอกใครก็รู้ไปเรื่องการเมืองยังถามอีกเหรอคุณก็รู้ อาจถ้าเรื่องคดีฮั้วสวที่กรณีสวกำลังถูกเรียกไปรับทราบข้อหา และพรรคภูมิใจไทยกำลังถูกกล่าวหา รวมถึงมีรายงานว่ากำลังออกหมายเรียกล็อตสองมีสิบคนเนี่ย
อืม
ภูมิใจไทยทั้งนั้นเลยเนี่ย
ค่ะ
อ่าเป็นการเมือง ถ้าเป็นการเมืองมันควรจะเป็นเรื่องอะไรเหรอ ถ้าไม่ใช่เรื่องระหว่างแดงกับน้ำเงินน่ะ มันมีอย่างอื่นไหม อ่าก็คุณอนุทินบอกใครก็เห็นว่าเป็นเรื่องการเมือง อ่ะถ้าเป็นการเมืองที่ไม่ใช่เรื่องพรรคแดงกับพรรคน้ำเงินมันคือเรื่องอะไร คนทวีสอดส่อง รัฐมนตรียุติธรรมซึ่งศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดทำหน้าที่กำกับดูแล ดี เอส ไอ เมื่อวานนี้บอกเลยท่านผู้ชม ปลุกใจเลยขนาดนี้ ต้องกำจัดอิทธิพลและสิ่งชั่วร้าย รัฐมนตรียุติธรรมทวีสอดส่องเมื่อวานนี้บอกว่ายังไง
บอกหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ผมก็ปฏิบัติตามคำสั่งไม่ได้สื่อสารอะไรไปที่ ดี เอส ไอ
แต่อยากจะสื่อสารไปถึงทุกคนในบ้านเมืองนี้ว่าภาวะบ้านเมืองที่อาจมีคนหวาดระแวงกัน บ้านเมืองเจริญได้ไม่ต้องใช้กฎหมาย บ้านเมืองจะเจริญได้ต้องใช้กฎหมาย อิทธิพลหรืออำนาจความไม่ดีความชั่วร้าย
แข็งแกร่งกว่ากฎหมายไม่ได้
แข็งแกร่งกว่ากฎหมายไม่ได้ เจ้าหน้าที่ในตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่
ต้องใช้กฎหมายตรงไปตรงมา
ปราศจากอคติ
ที่สำคัญความยุติธรรมต้องกล้าหาญ
นั่น อาคุณทวีกำลังพูดถึงอะไร